ดาวีจะลองไปเป็นพี่เลี้ยงของน้องมารินหนึ่งวันนะคะ ดาวีก็ได้เตรียม ของมาเซอร์ไพรส์น้องมารินนะคะ คิดว่าน้องมารินเนี่ย น่าจะชอบหรือไม่ก็คือกลัวไปเลย กลัวไปเลย น้าใหม่เองเนี่ยเนี่ยน้าใหม่ อันเนี้ยน้าใหม่ ออกเลย หมด
Move my body back and forth. Move my body back and forth. Move my body. Move my body. Move my body back and forth.
สวัสดีค่ะ Davikah Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเป็นวันที่ดาวิตื่นเต้นมากๆอ่ะทุกคน เพราะว่าดาวิจะลองไปเป็นพี่เลี้ยงของน้องมารินหนึ่งวันนะคะ ตื่นเต้นอ่ะ น้องมารินก็คือลูกของพี่มิวนิษฐานะคะ ดาวิอ่ะไม่เคยเจอเลยแต่ติดตามช่อง ไอ จี ของพี่มิวมาตลอดเลย ถามว่าความกังวลของดาวิถ้าเต็มสิบอ่ะดาวิให้สิบเลยนะ เพราะดาวิไม่รู้ว่าน้องมารินอ่ะ จะกลัวพี่เลี้ยงคนนี้ไหม ดาวีก็ได้เตรียม ของมาเซอร์ไพรส์น้องมารินนะคะ คิดว่าน้องมารินเนี่ย น่าจะชอบหรือไม่ก็คือกลัวไปเลย กลัวไปเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า พอเราไปถึงบ้านพี่มิวแล้วเนี่ย ดาวิไปเจอน้องเนี่ยน้องจะมี react ยังไงกับพี่เลี้ยงดาวิกาคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วค่ะ ทุกคน เอาไงดี พี่มิวคะ หนูรอพี่มิวอยู่แล้วหนูก็จับลูกพี่มิวมาเป็นตัวประกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ นั่งรออยู่หน้าบ้าน ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าพี่มิวไม่มา ตอนนี้ลูกสาวพี่มิวคนใหม่จะโดน โดนฟัด โดนฟัด คนน่ารักมากเลยอะตัวเนี้ยน่ารักเนาะ ถ้าพี่มิวไม่มานะคะ พี่มิวจะอดกินบราวนี่ หนูให้เวลาแค่สิบ เก้า แปด เดี๋ยวยังไม่มาหรอก รอ รอต่อไป ไป เราเข้าไปเตรียมของข้างในกันไหม มาแล้ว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  สวัสดีค่ะ แขกมาบ้านใหม่เองวันนี้
โอ้ยมาบ้านดาวีนะคะเนี่ย
เป็นไงคะมาบ้านใหม่ไกลไหมคะ
ไกลเหมือนกัน
ตายแล้วเมื่อไหร่จะเปิดตัวคุณมารินนะคะแบบตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
น้องหลับอยู่ อย่าให้นางตื่นนะ ให้นาง
แกน้องจะกลัวไปไหมอ่ะ สนใจหมาเลย เก็บมาเก็บมาเลย เก็บมาเลยอ้ามารินค่ะ พี่เลี้ยงคนใหม่เองค่ะ พี่ใหม่เองนะคะ
สวัสดีนะใหม่
สวัสดีค่ะ
ไม่สนใจ
เอาตายแล้วไม่สนใจอ่ะมารินพี่เลี้ยงคนใหม่เองค่ะ มารินมารินพี่เลี้ยงคนใหม่เองค่ะ
นี่มาลิน มาลินขาน้ำใหม่ น้ำใหม่
น้าใหม่เองเนี่ยเนี่ยน้าใหม่
นี่นะน้ำใหม่
อันเนี้ยน้าใหม่ยังพูดได้ยัง
กำลังแบบกำลัง loading อยู่เพิ่งตื่นไง
มารินพูดได้ยังคะ
ยังไม่ได้ยังแบบแอะเอาแอะแอะ
แอะแอะอยู่
มารินกี่เดือนนะ
อืม
มาลินสิบเอ็ดเดือน
อืม นี่น้าใหม่ตามตั้งแต่หนูอยู่ในท้องเลยนะลูก อืม
loading
loading อยู่ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตอนเราขออุ้ม แล้วแล้วน้องจะให้อุ้มไหม
เออ
ลองดู
ต้องรออยากเตือนว่าคือแบบตอนเพิ่งตื่นอ่ะจะแบบ sensitive มากกว่าปกติ
งั้นแกไปก่อนเลย
แกอุ้มก่อนแกอุ้มก่อน
แกไปก่อน แกวันนี้แกรับบทเป็นพี่เลี้ยง
มารินไปไปเล่นกันไหมไปเล่นกับเทไปเล่นกับน้องหมาเล่นกับน้องหมานี่เดี๋ยวน้าใหม่พาไปเล่นกับน้องหมา
ไปเล่นกันไปเล่นกัน
แต่วันนี้หนูมีของมาเซอร์ไพรส์น้องนะพี่มิว
โอ้ยอะไรเออ
ปะ
เออ
อุ้ยฟันสวยจังเลยมีฟันด้วย
มีฟันด้วย
ต้องเล่นกับเด็กยังไงวะต้องเล่นยังไงอะคะพี่มิวชอบอะไร
ว่าอยู่กับเขาไปก่อนให้เขารู้สึกแบบปรับตัวได้กับเพราะตอนนี้ยังแบบอึ้งว่าเอ๊ะคนนี้คือใครเพราะว่าเขาตอนนี้
ใครนะ
ใคร
เขาจำหน้าได้แล้วว่าคนไหนที่เขาคุ้นคนไหนเป็นคนแปลกหน้า
อ๋อว่าคนไหนคุณ
อุ้ยแต่ละแต่ละแต่ละอายุเท่าไหร่คะเนี่ย รีบมีลูกดีกว่าเดี๋ยวเอามาจีบรีบมีลูกดีกว่าเดี๋ยวเอามาจีบ
เอ้ย
ดอมเลยใช่ดอมเลย
นี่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  นี่นี่พูดแล้วนะว่าเดี๋ยวรีบมีลูกดีกว่าเดี๋ยวเอามาจีบ
มีของมาเซอร์ไพรส์น้องมารินค่ะลองดูว่าน้องอ่ะจะสนใจดาวิไหม เดี๋ยวมาดูค่ะขอเวลาแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
อะไรอ่ะชอบนะเนี่ยมารินหน้าตาสนใจนะเนี่ยเอ้ย
ชอบนะชอบ เฮ้ย มาริน
เอ้ยถอยนิดนึง นี่มีคนสนใจกว่าข้างหลังดาวิ
เออข้างหลังตามี
นี่มีนี่เลยนะ มีนี่เลยนะลูก
เดินหนีเดินถอยหลังหนี ถอยหลังแล้วอ่ะ ถอยหลังหนีเว้ย
มาเร็ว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 เล่นด้วยกันเร็วเล่นด้วยกันเร็วเร็วเล่นด้วยกันเร็ว
ชอบไหม ดูน่ารักจะตาย
ทำไมมารินชิลจังเลยอ่ะ
เออ
โอ้ยกลัวกลัว น่าจะกลัวโอ้ยกลัวกลัว
โอ้ยไม่กลัวหรอกไม่กลัวไม่กลัว
มีหางด้วยดุ๊กดิ๊ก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 น่ารักนะ
เฮ้ยยิ้มไหม
โอ้เวลายิ้มน่ารักแบบน่ารักโลกสว่างมากเลยอ่ะเมื่อกี้มีกล้องจับไว้ได้ไหมคะมารินถีบ มารินถีบค่ะเมื่อกี้
เขายืนพิงอะไรของเขาอะไรของเขาอะไร
เขาอาจจะกลัวเราเราเราถอดชุดนี้ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดีเดี๋ยวก่อน
เราแบบพี่มณีเอาโทรศัพท์มาเร็วเปิดเพลงดีกว่า
เปิดเพลงเปิดเพลง ขามันไม่ไปอ่ะพี่ใหม่ นี่พี่ใหม่เอาเอาแบบมือถือมาหลอกล่อเลยนะเนี่ย
นี่ทุกทางเลยนะลูก โอ้แค่อยู่ใกล้ๆนะก็ดีใจแล้ว
นี่อยู่บ้านไม่ให้ดูเลยนะเนี่ยทีวีใช่
ใช่ไหม ไม่ให้ดูนี่ไงทำไมปิดอ่ะ อุ้ยแต่ก็อยากดูนะใช่ไหมอยากอยากดูนะ
เดินถอยหลัง
เดินถอยหลังไปเรื่อยๆนี่คือ น่ารักมากเลยมารินน่ารักไหม น่ารักไหม ขโมยจุกหนึ่งที เฮ้ย ชูนิ้วกลาง ชูนิ้วกลางเลย เมื่อกี้ทำไงเมื่อกี้ทำอะไรใส่น้าใหม่เมื่อกี้ทำนิ้วอะไรใส่น้าใหม่ พี่มิวเมื่อกี้น้องทำอะไรใส่น้าใหม่หรือปะชูนิ้วกลาง ทำไมหน้าตาน่ารักขนาดนี้ลูก อุ้ยมีของเล่นด้วย โอ้ มาริน what is this? ไม่ดูละไม่ดูละ
เนี่ยเด็ก
โหแล้วนะ
โอ้ อ่ะอ่ะ เหรอคะเขาไม่ชอบคนหัวเราะเหรอ
อ๋อ
อืม เราช่วยได้ แล้วเขาเป็นเด็กแบบว่า ชูนิ้วกลางประจำเนาะ ไม่ได้ชูนิ้วกลางประจำ
แม่วันนี้
ถึงเวลากินนมแล้วอ่ะให้น้ำใหม่ป้อนให้น้ำใหม่ป้อน
ให้น้ำใหม่ป้อนนมหน่อยมา
นมไหมอุ้มยังอุ้มไม่ได้เลยจะป้อนนมยังไงเนี่ย นั่งตักน้ำใหม่ดู
อันนั่งตักน้ำใหม่นะตักน้ำใหม่
ดูได้ไหม เออลองนั่งตักน้ำใหม่ดูนุ่ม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 
นุ่ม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  ควัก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 
นี่ มีอันนี้มีอันนี้ให้มาลิน
ไม่กินเหรอลูก กินไหมหนูไม่หิวเหรอคะแต่น้ำไม่หิวเอาไปก่อน
อ่ะอ้าปากละน้ำใหม่เยอะเอายัดเข้าไปแล้วเอ็นเอ็นหน่อยเอ็นเอ็นหลัง
ใหม่
เออ ประมาณนั้นแหละน้องใหม่เอาอีกทีเข้าไปเอาเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
เออเออลูก
เข้าไปเข้าไป
เย่
เก่งมาก
เข้าไป
เย่
โอ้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 
แม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่
อ่ะไหนไปลองแม่สิอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
ลองให้แม่ป้อน
มามากินนมกันมา
โอ
โอ
ดูเพื่อน้
้
ย
ย
พอเป็นแม่แล้วมันก็ง่ายอย่างเงี้ยเนาะ
หนูขอลองอีกสักครั้งได้ปะ
อร่อยอีกทีเอา อ่ะอร่อยอีกทีน้ำใหม่ไป น้ำใหม่อุ้ม เดี๋ยวแม่ช่วย นี่นี่นี่ค่ะนี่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 
กินนมนะกินนมนี่นี่นี่โอ้นี่นี่นี่
นี่ค่ะนี่ค่ะนมอยู่นี่ค่ะ
ไม่กิน เอาไม่กินนมแล้วโอ้ไม่เอา
โอ้โอ้โอ้มา อ่ะมาอยู่กับแม่มา
แม่
มาดิ
โพสโพส
เอาไหมคะคนสวยเอาไหมคะ โอ
อื
เค
มอ่ะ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 
หนึ่ง mission
mission แรก
mission แล้ว
มารินเล่นจ้าเอ๋ มาริน มารินคะ มารินคะ
เอ๋โอ้แม่
แม่
แม่แม่
ผมลูก จ้าเอ๋
เซ็ตโบหน่อยเซ็ตโบหน่อย
เสียงโบหน่อยเสียงโบหน่อย
เออ
เสียงโบหน่อยด้วยความรักคนสวย
น้ำใหม่มีผ้าสีชมพู แกไปเอามาเร็วไปเอามามาลิ้นไปเอามา
เดินมาแล้ว
ดูมือแล้วมือทำอะไร
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เปลี่ยนใจ
เหมือนเขาเรียกให้แกไปจริงๆ
เขาเรียกให้เราไปอ่ะ
ทำไมวิ่งมา ไหนลองคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งทาง
มาแล้ว คนละครึ่งทางคนละครึ่งทางมาริน
ไปไหมไม่เอา
มารี
สนใจกล้องอันนี้มากกว่า เดี๋ยวยิ้มมาเลย เย้ ได้แล้วค่ะ
เดินมาหาด้วย ฉันคงพีแล้วนะ น่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่กล้าเฮเสียงดังเลยเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ทุกคนเฮแบบ
ทุกคนต้องแบบค่อยๆเฮ ต้องค่อยๆเฮ หมด อุ้ยนกนก
ตกใจนึกว่านึกว่า ไปไหนแล้วอะ
นกอยู่นะ
มารินไม่ได้นกก็ต้องได้แล้ว
เออพี่ใหม่เอาพี่ใหม่พี่ใหม่เอานกแทน
หนูว่าชุดเนี้ยแม่งทำให้ทุกอย่างพัง
ทำไมอ่ะ
นกยังกลัวหลานยังกลัว
เอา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 
โกรธมากเลย เห็นไหมเขาถอดชุดนกมาเลยอ่ะ
นะ
เฮ้ยเออว่ะ
เออนกมาเลยว่ะมารินก็ไปนะดูดิมารินเดินไปเองนะจ๊ะ
มาริน
จับนกเร็วจับนกเร็ว ไปจับนกเร็วจับนกเร็วลูก
มันเป็นที่ชุดจริงด้วยอ่ะ
จริงเราว่ามันเป็นที่ชุดแหละ อุ้ยนี่นี่มารินนี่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 นกนกนี่มารินนกนี่นกนกนก อุ้ยมารินผ้าใครเนี่ยอุ้ยผ้าใครเนี่ย
ถ้าใคร
ผ้าใครเนี่ย มารินน่ะเขาเข้ากับคนง่ายจริงๆนะ แต่ไม่เข้ากับอีเสื้อตัวเมื่อกี้
อะไรตัวนั้น
อีเสื้อตัวเมื่อกี้ไม่ใช่แล้ว
มารินโอ้
จึงบ้องจึง จึง บ้องจึงจึงจึงบ้องจึงจึงจึงบ้องจึง
ปลองปลองปลองฉึ
จึงต้องจึงจึงจึงบ้องจึงจึงจึงเออจริงเรา
สงสัยชอบเพลงแบบนี้
โจโจ้หน่อย
ชอบเพลงเนี้ยโจโจ้หน่อย
เดี๋ยวให้น้าใหม่พาเดินดีกว่า
ไปดูหมากันดูหมากันดูหมากัน
พาเดินรอบบ้านเลย
เออ
แล้วน้าใหม่จะปวดหลังมากๆเลย
อ๋อใช่เห็นเห็นแม่เตือนอะไร โอ้ยเหมือนสควอตเลยเนาะเหมือนทำสควอตเลย
เออ
อ่ะลูกไปเลยเดินเลยเดินเลยลูกเออ
มันมีคนเดินตามอีก
หมายว่าเขายิ้มร่าเลยนะเขามีความสุขมากเลยนะ
เออ มีความสุขเออเขาอยากเดินจริงๆเออพักแป๊บนึงเออ เอาไปต่อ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 อ่ะเดินไปด้านนี้ดีกว่า เป็นไง
แล้วถ้าหยุดเดินนะใหม่เราอุ้มดิ
ออกเลย พอแล้วลูกวันเนี้ย โอ๊ยเหนื่อย ถ้าถามว่าเป็นพี่เลี้ยงได้ไหมต้องถามคุณแม่มิว
ได้ดูสิมา เลย
mission complete นะ
mission complete แล้วค่ะ เย้ตบมือให้พี่ใหม่ เย้ มาเลยตบมือ เย้
เย
ตบมือตบมือให้ตบมือให้
้ โอเค โอเคงั้นวันนี้พี่ใหม่ขอฝาก YouTube Channel ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดาวีด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่อง
ฝากช่อง Happy Meal ด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี่คือจบแล้วเหรอ
เอามีมีอีกช่องหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าจบแล้วเหรอ
เหนื่อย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 เอาเอาเอาฝากอีกช่องสิ มีเพื่อนอีกช่อง
อ๋อฝากช่อง M Story ด้วยนะคะ
ฝากช่องของเราสามคนด้วยนะคะ
อ๋อ
นี่ เดินเดินเดิน
เอาเดินเดินเอาเดินเดิน ถึงว่าพี่มิวชวนมาทำคอนเทนต์นี้ พาดาวิมาแกงนี่เอง อ่ะไปเดินเดินเดินลูกเหงื่อแตกเหมือนกันนะเลี้ยงเด็กอ่ะมารินน่ารักมากเลยทุกคน ถ้าใครได้เจอน้องต้องแบบต้องหลงเสน่ห์อะแบบน่ารักยิ้มน่ารักแล้วก็แบบเป็นเด็กที่เข้ากับคนได้ง่ายมากๆเลย แต่เลี้ยงเด็กมันไม่ใช่ง่ายเลยอะค่ะ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ แต่ happy มากที่น้องให้อุ้มน้องได้จับเดินเล่นค่ะ ภูมิใจ ไปทำบราวนี่กันดีกว่า